มีเงินดาวน์เยอะก็ใช่ว่าจะออกรถได้นะครับพี่นันอยากจะเล่าเคสตัวอย่างให้ทุกคนฟังอยากให้ตั้งใจฟังนะครับพอดีมีลูกค้าพี่นันครับเขาทักแชทเข้ามานะครับเขาก็ทำงานราชการรายได้อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน up เลยนะมีเงินดาวน์รถอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแต่ทำไมถึงออกรถไม่ได้รู้ไหมครับเพราะไปติดบัตร อีออน แค่หมื่นเดียวเสียดายมากครับติดมามากกว่าสามร้อยวันแล้วแล้วอยากจะมาให้พี่นันช่วยพี่นันก็เช็คไปทางไฟแนนซ์ครับก็อยากจะช่วยเหลือเช็คไปทางไฟแนนซ์หลายที่เลยเขาก็บอกว่าไม่สามารถทำได้เพราะมันติดล่าช้ามานานมากขนาดเครดิตแค่ หนึ่งหมื่น บาทคุณยังล่าช้ามาเป็นปีแล้วเรื่องรถนะครับใหญ่ขนาดนี้ เจ็ดแปด แสนคุณจะผ่อนชำระหรือเปล่าอันนี้ไฟแนนซ์เขาก็กลัวเหมือนกันนะครับเคสนี้แก้โดยนะครับคือการไปปิดยอด อีออน หนึ่งหมื่น บาทนี้ก่อนตอนนี้มันติดมามากกว่าสามร้อยวันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปิดปุ๊บจะสามารถซื้อได้เลยนะครับคุณต้องรอหนึ่งปีครับเห็นไหมครับมันยุ่งยากแล้วมันก็ล่าช้าเข้าไปอีกในวันที่เราต้องการจะซื้อรถเคสนี้ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับกับเพื่อนๆที่คิดว่าติดหนี้ออมสินติดบัตร อีออน First Choice Easy Buy แค่ แปดพัน หมื่นนึงเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะออกรถไม่ได้เหมือนเคสเพื่อนคนนี้ฝากไว้ด้วยครับ